เย่กวนหรือพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศนะครับเป็นหนึ่งในสองผู้อาวุโสของหอวิญญาณพรหมยุทธ์ร่วมกับกุยเม่ยนะครับพรหมยุทธ์มารอสูรที่มีทักษะประสานวิญญาณยุทธ์ร่วมกันได้เพราะทักษะวิญญาณประสานของทั้งสองคนนะครับทำให้ตำแหน่งและความสัมพันธ์ของเย่กวนอยู่ในระดับต้นๆของหอวิญญาณพรหมยุทธ์นะครับต่อมาพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้ออกไล่ล่าอาอินและถังห้าวตามคำสั่งขององค์สังฆราชเซียนฉินจีนะครับเนื่องด้วยรู้ว่าอาอินเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีและได้เข้าต่อสู้กับถังห้าวและอาอินทำให้พรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศและคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่องค์สังฆราชเซียนฉินจีเสียชีวิตนะครับพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศก็ได้ติดตามรับใช้องค์สังฆราชองค์ปัจจุบันก็คือปีปีตงเรื่อยมานะครับในเวลาต่อมาพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้เข้าร่วมทีมไล่ล่าสัตว์วิญญาณแสนปีและเข้าไปไล่ล่าที่กลางป่าลึกของป่าซิงโตนะครับและได้พบกับแม่ของเสี่ยวอูหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แม่ของเสี่ยวอูจึงกลายมาเป็นวงแหวนวิญญาณแสนปีของปีปีตงนะครับต่อมาพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศและพรหมยุทธ์มารอสูรนะครับได้รับคำสั่งจากปีปีตงให้ไปลอบสังหารคณะเดินทางของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่จะมาเข้าร่วมงานประลองวิญญาจารย์ระดับสูงนะครับและได้เข้าต่อสู้กับพรหมยุทธ์กระบี่เฉินซินแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเฉินซินได้จึงคิดจะใช้ทักษะประสานร่วมกับกุยเม่ยนะครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จและได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมาต่อมาพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศนั้นเข้าร่วมทีมไล่ล่าสัตว์วิญญาณอีกครั้งก็คือเป็นการไล่ล่าเอ้อหมิงและต้าหมิงนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พรหมยุทธ์มารอสูรเสียชีวิตจากแสงศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรของถังซานจากความแค้นของพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศนะครับได้เข้าต่อสู้กับถังซานหมายจะเอาชีวิตให้ได้และเกือบทำสำเร็จแต่ถังซานก็ได้เทพสมุทรช่วยเอาไว้จึงเอาชีวิตรอดมาได้หลังจากที่กุยเม่ยพรหมยุทธ์มารอสูรถูกสังหารทำให้เย่กวนนั้นไม่สามารถใช้ทักษะประสานได้อีกความสำคัญของเย่กวนจึงลดลงไปอย่างมากต่อมาจักรวรรดิวิญญาณยุทธและจักรวรรดิเทียนโตได้ทำสงครามกันและพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้รับคำสั่งจากปีบิตงให้ไปลอบโจมตีคลังเสบียงของจักรวรรดิเทียนโตและได้เข้าเผชิญหน้ากับถังซานอีกครั้งจากความโศกเศร้าและความหวาดกลัวจากเหตุการณ์ที่ทำให้มารอสูรนั้นตายพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศจึงคิดจะหนีเนื่องจากวิญญาจารย์ที่มาด้วยนั้นเสียชีวิตเหลือเพียงไม่กี่คนสุดท้ายพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้เข้าต่อสู้กับถังซานโดยที่ไม่สามารถหนีได้จึงทำให้ถังซานสามารถสังหารพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้สำเร็จคุณสมบัติและความสามารถของเย่กวนนะครับอายุ เจ็ดสิบ บวกเพศชายนะครับสังกัดสำนักวิญญาณยุทธตำแหน่งผู้อาวุโสคุมกฎหอสังฆราชนะครับฉายาพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศระดับพลังวิญญาณระดับที่ เก้าสิบห้านะครับวิญญาณยุทธกับดักเบญจมาศสวรรค์นะครับวงแหวนมี เก้า วงแหวน สอง เหลือง สอง ม่วงแล้วก็ ห้า ดำนะครับวงแหวนที่ หนึ่ง และวงแหวนที่ สอง ยังไม่ปรากฏความสามารถนะวงแหวนที่ สาม อายุ หนึ่งพัน ปีบวกทักษะที่ สาม ค่ายกลลมปราณความสามารถสกัดกั้นการใช้พลังวิญญาณของศัตรูในระยะนะครับวงแหวนที่ สี่ อายุ หนึ่ง พัน ปีบวก ทักษะที่ สี่ ยังไม่ปรากฏความสามารถนะครับ วงแหวนที่ ห้า อายุ หมื่น ปีบวก ทักษะที่ ห้า มวลบุปผาแห่งเหมันนะครับ ความสามารถกลีบดอกเบญจมาศก่อตัวเป็นใบมีดขนาดใหญ่พุ่งโจมตีศัตรูแบบเดี่ยว สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของใบมีดได้ วงแหวนที่หกนะครับ อายุ หมื่น ปีบวก ทักษะที่ หก ลำแสงเกสรลอยล่องนะครับ ความสามารถกลีบดอกเบญจมาศก่อตัวเป็นใบมีดเล็กๆจำนวนมาก มุ่งเน้นการโจมตีเป็นกลุ่มใส่ศัตรู วงแหวนที่เจ็ดนะครับ ทักษะที่เจ็ด กายแท้เบญจมาศนะครับ ความสามารถเพิ่มพลังวิญญาณ เพิ่มความสามารถโดยรวมนะครับ วงแหวนที่แปด อายุหมื่นปี ทักษะที่แปด ลำแสงหมื่นจั้ง ความสามารถลำแสงจำนวนมากพุ่งโจมตีลงมาจากด้านบนโจมตีใส่ศัตรูแบบกลุ่ม วงแหวนที่เก้า อายุหมื่นปี ทักษะที่เก้า พายุกงจักรเบญจมาศสังหาร ความสามารถพายุกงจักรเศษดอกเบญจมาศลอยขึ้นจากพื้นก่อตัวบนอากาศ เมื่อสั่งโจมตี ดอกไม้ที่ก่อตัวขึ้นจะระเบิดออกกระจายเป็นใบมีดหมุนเป็นพายุสีทองพุ่งไปโจมตีศัตรู ทักษะผสานวิญญาณยุทธของพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศนะครับ ทักษะสองขั้วสยบพรมแดนนะครับ เป็นทักษะหลอมรวมพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศรวมกับพรหมยุทธ์มารอสูรนะครับ ความสามารถทุกสิ่งในรัศมีจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ รวมทั้งพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศและพรหมยุทธ์มารอสูรเองนะครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติและเรื่องราวของพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศนะครับ ก่อนที่เขาจะตายเขาได้นึกถึงความหลังว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็นหมากให้กับคนอื่นนะครับ เขาได้แต่อิจฉาถังซานและไม่สามารถแก้แค้นให้กับเพื่อนของเขาก็คือพรหมยุทธ์มารอสูรได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกสิ่งก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้ว เอาละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ